นิทานเรื่อง ลากับผู้ชายคนหนึ่ง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายคนหนึ่งเดินทางไปกับลา หลังจากเดินบนถนนคู่กันสักพัก พวกเขาก็เริ่มออกไปที่ถนนบนภูเขา เมื่อพวกเขามาถึงหน้าผา ลาก็เกือบจะตกลงมา ชายคนนั้นจับหางลาทันที และพยายามดึงลาขึ้นมา ด้วยกำลังทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ลาพยายามที่จะไม่ให้ชายคนนั้นดึงขึ้น และพยายามดันตัวเองออกจากชายคนนั้น ในที่สุด ชายคนนั้นก็ยอมหยุดดึงและปล่อยหางลา ลาพูดอย่างตื่นเต้นว่า ฉันชนะการต่อสู้ของความแข็งแกร่งกับมนุษย์ ไม่นานหลังจากดีใจที่ชนะการต่อสู้ ลาก็ตกลงจากหน้าผา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ดื้อรั้นและเกลียดการสูญเสีย จะได้รับประสบการณ์ที่ขมขื่นในระยะยาว